ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนปิยมหาราชาลัยจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2452 ณ วัดศรีคุณเมือง หรือวัดศรีเทพประดิษฐาราม ในปัจจุบัน เดิมใช้ชื่อว่าโรงเรียนบำรุงวิทยา โดยมีนายทองอนงชัยเป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาพระยาพนมคณานุรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมสมัยนั้น ได้ย้ายโรงเรียนไปยังบริเวณศาลากลางหลังเก่า และขอพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ใช้นามโรงเรียนว่า โรงเรียนประจำจังหวัดนครพนมปิยมหาราชาลัย เพื่อเป็นบรมราชานุสรณ์แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และในปีพุทธศักราช 2473 ได้ย้ายที่ตั้งโรงเรียนมายังสถานที่ปัจจุบัน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2512 โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนมัธยมแบบผสม กระทรวงศึกษาธิการจึงรวมโรงเรียนสตรีนครพนม และโรงเรียนการช่างสตรีนครพนม เข้ากับโรงเรียนประจำจังหวัดนครพนมปิยมหาราชาลัย และใช้ชื่อว่า โรงเรียนปิยมหาราชาลัย จวบจนปัจจุบัน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาแห่งปัญญา ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี สร้างคนดีมีคุณภาพสู่สังคม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา พัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ปรัชญาโรงเรียน สู่ฟังอ่านพร้อมภาคเพียร จิ จินตนาคิดเร่งเรียนรอบรู้ ปุ ปุจฉาถามเรื่องเวียนวนจิต ตินนา ลิ ลิขิตบันทึกผู้ปราดแท้ทุกนาม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา หมั่นเพียร เรียนดี มีวินัย ใจกตัญญู ค่านิยมของโรงเรียน เผา ความภาคภูมิใจ ยิว มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์เป็นสำคัญ Smart and Standard ฉลาดปราดเปรื่อง สง่างาม และมีมาตรฐาน Team and Technology ทำงานเป็นทีมและใช้เทคโนโลยี Accountability ความรับผิดชอบที่สามารถตรวจสอบได้ Relationship มีความสัมพันธ์ที่ดี โรงเรียนปิยมหาราชาลัยมีการจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 รวมทั้งสิ้น 63 ห้องเรียน มีนักเรียน 2,178 คน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของนายบรรจงศรีประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนปิยมหาราชาลัย โรงเรียนปิยมหาราชาลัยกำหนดแผนภูมิบริหารโรงเรียนเป็น 6 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ บริหารงานโดย นางสาวสุรีฉายวงศ์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ประกอบด้วย 8 กลุ่มงานย่อยดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการบริหารวิชาการ กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มงานแนะแนว กลุ่มงานทะเบียนวัดผลและประเมินผล กลุ่มงานห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ กลุ่มงานนิเทศการศึกษา และกลุ่มงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 2. กลุ่มบริหารทั่วไป บริหารงานโดยนายณัฐพงษ์วรรณศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป ประกอบด้วย 9 กลุ่มงานย่อย ดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการบริหารทั่วไป กลุ่มงานชุมชนสัมพันธ์ กลุ่มงานยานพาหนะ กลุ่มงานอาคารสถานที่และสาธารณูปโภค กลุ่มงานบริหารทั่วไป กลุ่มงานสวัสดิการ กลุ่มงานบริการเพื่อการศึกษา กลุ่มงานภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม และกลุ่มงานรักษาความปลอดภัย 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล บริหารงานโดย นางจันจิราแก่นจันทร์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ประกอบด้วย 5 กลุ่มงานย่อย ดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการบริหารงานบุคคล กลุ่มงานอัตรากำลังและสรรหา กลุ่มงานพัฒนาบุคลากร กลุ่มงานทะเบียนประวัติและบำเหน็จความชอบ และกลุ่มงานวินัยและนิติกร 4. กลุ่มบริหารนโยบายและแผน บริหารงานโดยนายสุรศักดิ์วงศ์กาลสินธุ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารนโยบายและแผน ประกอบด้วย 6 กลุ่มงานย่อยดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการบริหารนโยบายและแผน กลุ่มงานแผนงานและโครงการ กลุ่มงานวิจัยและพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา กลุ่มงานสนองนโยบายและโครงการพิเศษ กลุ่มงานสารสนเทศและประชาสัมพันธ์ และกลุ่มงานประกันคุณภาพสถานศึกษา 5. กลุ่มบริหารงบประมาณ บริหารงานโดยนายณัฐพงษ์ชัยสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ ประกอบด้วย 6 กลุ่มงานย่อยดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการบริหารงบประมาณ กลุ่มงานการเงิน กลุ่มงานบัญชี กลุ่มงานพัสดุและทรัพย์สิน กลุ่มงานควบคุมภายใน และกลุ่มงานระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา 6. กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน บริหารงานโดยนายปราการสีชมพู ผู้ช่วยผู้อำนวยการงานกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ประกอบด้วย 4 กลุ่มงานย่อยดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มงานกิจการนักเรียน กลุ่มงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประชาธิปไตยและสภานักเรียน และกลุ่มงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางโรงเรียนปิยมหาราชาลัยได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้หลักสูตรที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น มีการนิเทศกำกับภายในติดตาม ตรวจสอบ และนำผลไปปรับปรุงการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ จัดรายวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลายให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ มีการพัฒนาหลักสูตรที่หลากหลายสนองต่อความต้องการตามศักยภาพของผู้เรียนที่แตกต่างกันได้แก่ หลักสูตรปกติแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หลักสูตรปกติแผนการเรียนภาษา หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม หลักสูตรห้องเรียนพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านภาษา หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ Mini English Program และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ Education Hub ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาทางโรงเรียนปิยมหาราชาลัยได้มีกิจกรรมเพื่อพัฒนาครูและนักเรียนในหลากหลายทักษะดังนี้ ในช่วงเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 ได้จัดค่าย English and Robot Camp สำหรับห้องเรียนพิเศษ Education Hub กิจกรรมค่ายหุ่นยนต์ SC Robot Camp 2020 สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีน้อมรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร กิจกรรมสานสัมพันธ์รับน้องใหม่ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมค่ายก้าวแรกสู่การเป็นอัจฉริยะ First Step to be Genius กิจกรรมวันปิยมหาราชและ 111 ปีปิยมหาราชาลัย ค่าย ICT Junior Camp สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ได้จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และการใช้โปรแกรมเบื้องต้นเพื่อการแข่งขัน จัดงานต้อนรับรองผู้อำนวยการโรงเรียนปิยมหาราชาลัย กิจกรรมการยกระดับศักยภาพทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ Fast Track Program to Success ในช่วงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ได้จัดกิจกรรม วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ค่ายวิทยาศาสตร์สัญจรสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดสอบโอลิมปิกวิชาการ และกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ได้จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายใน 111 ปีปิยะเกมส์ กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย 99 ปียุวกาชาดไทย จัดโครงการทดสอบความรู้ PM1 PY และจัดโครงการทดสอบความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ ในช่วงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 ได้จัดค่ายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สัญจร สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสู่การเป็นนักวิจัยสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ทางโรงเรียนปิยมหาราชาลัยได้จัดเตรียมการต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น โรงเรียนเบญจมมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนสตรีศึกษา จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โรงเรียนพรเจริญวิทยา จังหวัดบึงกาฬ เป็นศูนย์อบรมการสร้างข้อสอบโอเน็ตรายวิชาวิทยาศาสตร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนม เป็นศูนย์ฝึกอบรมนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2563 เป็นศูนย์ฝึกอบรมหลักสูตรรองผู้อำนวยการโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม และโครงการยกระดับการศึกษาพระปริยธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดนครพนม โรงเรียนปิยมหาราชาลัยจะมุ่งมั่นและพัฒนาเพื่อให้เป็นสถานศึกษาแห่งปัญญา ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี สร้างคนดีมีคุณภาพสู่สังคมโลก ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสืบไป และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติในการรับชมการนำเสนอ ผลการปฏิบัติงานสายงานบริหารสถานศึกษาในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ